สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายมาเด้อมากินแกงเห็ดใส่หน่อไม้กับยายน้อยอีกมื้อนี้หั่นอันเห็ดหั่นบ่ค่อยอันหน่อไม้หั่นบ่ค่อยหลายปานใดค่ะแต่ว่าเห็ดหลายหลายเป็นเห็ดบดเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะใส่บวบใส่อันอีหยังหลายอย่างจ้ะมามาจัดการกันเลยบาดนี้หิวข้าวแห้งแห้งมามาจ้ะมาแซ่บๆนำกันจ้ะ ยายน้อยก็สิแกงสไตล์เก่าเนาะค่ะเนาะหน่อไม้เฮาบ่ค่อยหลายปานใดจ้ะมื้อนี้ค่ะจุดแก๊สก่อนเด้อ นี่ค่ะ จุดแก๊สเสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำยานางลงไปเนาะค่ะเนาะ น้ำยานางเราคั้นเสร็จแล้วเราก็แช่ตู้เอาไว้ เวลาเราอยากแกงเสร็จแล้วเราก็แกง ง่ายดี ใส่เห็ดบดค่ะมื้อนี้ แซ่บๆเลย ตะไคร้ยายน้อยก็จะตัดลงไปเป็นท่อนแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ ใส่บัวหลายจ้ะใส่แค่พอหอมๆ เราข้างหม้อเสร็จแล้วเราก็ใส่รสดีลงไปเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ใส่รสดีลงไป เสร็จแล้วก็ใส่ชูรส นะใส่ชูรสลงไปจ้ะ บ่ได้ใส่หลายค่ะใส่ย่างใส่พอดีนี่แหละพอดีพองามนี่แหละ ชูรสรสดีเฮาก็ได้ ทางหม้อให้เพิ่นเดือดเสร็จแล้วเฮาก็ยังค่อยสิใส่น้ำปลาร้าเนาะค่ะเนาะ น้อยก็สแกงสไตล์นี่แหละค่ะ แกงสไตล์เก่านี่แหละมาเด้อมาแซ่บๆน้ำกัน กินข้าวเที่ยงกันละบ่ นี่จ้ะเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็จะใส่ลูกโดดลงไปเนาะค่ะเนาะ ใส่ลูกโดดให้เพิ่น ใส่ลงไปให้เพิ่นงาม ลูกโดดเฮาสีแดงๆ แล้วยายน้อยก็จะใส่น้ำเดือดแล้วก็ยายน้อยก็จะใส่ปลาร้าเนาะค่ะ แกงสไตล์นี่จ้ะ สไตล์แซ่บๆ หน่อไม้เหลือใส่ตู้ไว้ตั้งแต่ดุนแล้วล่ะ ยายน้อยแกงงวดก่อนอันมันหลายยายน้อยก็เลยแบ่งไว้ ก็เลยบ่ได้แกงเบิด วันนี้หันไปพ่อเฮ็ด เพิ่นเอาเห็ดบดมาขาย เพิ่นไปบ้านนอกไปต่างจังหวัดไอ้ปีใหม่ล่ะจ้ะ เพิ่นก็เลยซื้อเห็ดบดมายายน้อยเห็นยายน้อยก็เลยซื้อเห็ดบดมาแกงใส่อีกนี่ค่ะ เราก็ใส่ปลาร้าคือเก่าจ้ะ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ปลาร้าลงไป ลาเขาก็ใส่เอาหลายเพราะว่ายายน้อยแกงยายน้อยจะบ่ใส่อัน บ่ใส่ไอ้เกลือ ยายน้อยจะใส่แต่ปลาร้า ใส่ปลาร้าปุกๆนัวๆแซ่บๆ ถ้าสมมุติว่าเฮาย่าน มันเค็มเนาะค่ะเนาะเฮาก็ใส่น้อยไปก่อนนี่ค่ะเฮาบ่ต้องไปตีลงเบิดเพราะว่าเฮาใส่ปลาร้าหลายเฮาย่านมันเค็มเฮาก็เอาออกก่อน ถ้าเกิดว่ากะบ่พอเฮาก็ยังค่อยใส่ใหม่ ตีเอาน้ำตีเอาโตมันลงไปเลยนี่ ให้เนื้อของเนื้อของต้นปลาร้าเนื้อของปลาร้านี่หั่นลงไปในหม้อเฮา นี่ค่ะ ลงไปแบบนี้เลย นัวแซ่บๆเลย น้ำน้อยโพดบ่ พอมันเสร็จแล้วเราก็จะใส่ข้าวเบื่อจ้ะ เบื่อที่เราตำใส่บักพริกเอาไว้เนาะค่ะเนาะ น้ำเดือดปุบๆปุบๆ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ข้าวเบื่อจ้ะ นี่ค่ะเทลงไปเลย บ่มีมะเขือพวง ถ้าเขาใส่มะเขือพวงต่ำบุบๆใส่หันมันจะหวานมะเขือพวงค่ะ เขือพวงหันทำให้ออกรสหวานนิดๆ นี่ค่ะโอ้โหเป็นตาแซ่บขนาดเลย คนอวดตัวอีกแล้ว คนอวดตัวอีกแล้วมาเด้อมาแซ่บๆน้ำยายน้อยอีกจ้าวันนี้ ซีมึงดูเป็นยังไง อืม แซ่บแล้วแซ่บแล้วบ่ทันที่ใดก็ดี ใส่เห็ดลงไปเลยบาดนี้นี่ค่ะเห็ดเฮา เห็ดเฮางามๆเลยจ้ะแกงใส่เห็ดบดแซ่บๆ ใส่เห็ดบดแล้วล่ะสักพักนะคะจะใส่บักบวบเนาะค่ะเนาะ ยายน้อยจะใส่เทื่อละขั้นตอนจ้ะยายน้อยจะบ่ใส่พร้อมกัน เพราะว่าเห็ดนี่เพิ่นสุกยากนิดนึงก็สิใส่ไปก่อน ใส่เห็ดไปจักพักหนึ่ง ประมาณ เจ็ดนาทีสิบนาทีแล้วก็ ประมาณห้านาทีเจ็ดนาทีนี่แหละแล้วเราก็ใส่บวบ นี่ค่ะ โอ้แซ่บเป็นตาแซ่บขนาดเลย มาเด้อมาเด้อกินน้ำยายน้อยเด้อแซ่บๆเลยจ้ะ ทีนี้หั่นหลังจากที่เราใส่อัน นั่นเสร็จแล้วเราก็สิหั่นบวบใส่เนาะค่ะเนาะ กินยามใดก็บ่ผิดหวังเด้อแกงหน่อไม้นี่ กินยามใดก็แซ่บยามนั้น มันเป็นไผ่กิมซุงไผ่เลี้ยงเนาะไอ้ไผ่สามฤดูเนาะค่ะเนาะเพิ่นฮ้องไผ่สามฤดู ยายน้อยก็เอามาใส่ซื้อมาใส่ตู้ไว้ ซื้อมาต้มใส่ตู้ไว้ โอ้โห คักขนาดเลย มาเด้อมาเด้อแซ่บๆน้ำยายน้อยเลยจ้ะใส่บวบลงไปค่ะ นี่ค่ะ แซ่บๆเลย แกงใส่หม้อน้อย <laughs> แกงกินผู้เดียวสองคนกับลูกมื้อนี้มื้อนี้ลูกสาวอยู่บ้าน เขาแกงกินน้อยคนนะเขาก็แกงตามคนเนาะค่ะเนาะเขาจะไปแกงหลาย แกงหลายแล้วก็ บ่แซ่บแกงเสร็จแล้วก็กินฮ้อนๆเลย นี่ค่ะ กดบวบลงไปให้เพิ่นสุก เสร็จแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายเขาใส่ผักแล้วเขาก็ปิดแก๊สเลยค่ะ อืมพอดีแล้วค่ะ ใส่ปลาร้ารอบเดียวพอดีเลยแซ่บ กินข้าวเที่ยงกับอย่างน้อ เอฟ ซี พี่น้องป้องป่าย มาเด้อกินแกงหน่อไม้น้ำยายน้อยเด้อแซ่บๆนำกันเลย ยายน้อยยังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงข้าวเช้าเถอะจ้ะ คอยกดเอาบวบลงไปจ้ะให้มันสุก ใกล้สิได้ที่ละได้ที่เสร็จแล้วเราก็ใส่ผัก ใส่ผักเสร็จปุ๊บก็คือปิดแก๊สเลยเนาะค่ะเนาะ ยายน้อยใส่ผักจะบ่ได้ใส่ดุน เป็นตาแซ่บอีกแล้วพูดนะโอ้ โหน้ำข้นอดตัวอีกแล้วค่ะ น้ำข้นอดตัวอีกแล้ว เดี๋ยวจะพักก่อนเดี๋ยวให้บวบพอมันสุกก่อน บวบพอบ่ทันสุกเทื่อ ยังหูบวบสุกหันเบิ่งบ่ยากค่ะนี่ค่ะอันนี้ยังบ่สุกนี่ค่ะนี่ แต่ถ้ามันสุกแล้วมันสิมันสิบ่ขาวมันสิออกแบบใสๆเนาะค่ะเนาะ นี่ สังเกตง่าย ถ้ายังเป็นสีขาวๆอยู่ก็คือยังบ่ทันได้สุก อืม แซ่บ แกงยำใดก็แซ่บบ่ผิดหวังเลย แกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง แกงยำใดก็แซ่บคือเก่า มาทีนี้ได้ทีละทีนี้ฮะ ใส่ผักเราลงไปเลยนี่ ผักหลายๆเลยจ้ะ ผักมื้อนี้ใส่สามอย่างเลยค่ะ มีอ่าผักขะแยงผักอีตูแล้วก็สะอม โอ้คือน้ำน้อยแท้เนาะบาดนี้เนาะมีน้ำสดอีกแล้ว น้ำน้อยแท้น้ำน้อยแท้บ่มีน้ำสดแล้ว นี่จ้ะโอ้โห แต่แซ่บขนาดเลยมาเด้อมาเด้อ แซ่บน้ำยายน้อย ยายน้อยบ่กินบวบเละจ้ะกินพอแค่เพิ่นหวานๆนี่ค่ะใกล้จะสุกแล้วนี่ ตอนนี้ยังบ่ทันสุกปานใดถ้าต้นใดเพิ่นใสๆแล้วมันจะสุกนี่เป็นแบบนี้สิสุก ใส่แค่พอสุกบ่ต้องไปใส่เละใส่เละแล้วมันบ่หวาน โอเคเสร็จแล้ว ปิดแก๊สเลยจ้ะ มาทีนี้มากินกับยายน้อยทีนี้ คุณนะโอ้ ยายน้อยใส่ผักแป๊บเดียวยายน้อยปรุงนะยายน้อยบอกให้ผักเปื่อย เพราะว่าเดี๋ยวเขาปรุงเสร็จแล้วความร้อนในหม้อมันยังอยู่เดี๋ยวมันก็สิสุกไปนำ นี่จ้ะ มาค่ะแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้องโป้งไป เอฟ ซี เบิดสุคู่สุคนกินข้าวเที่ยงเด้อแกงหน่อไม้แซ่บๆ